เปลี่ยนอยากเล่นนุบะมั่งวะ
เดี๋ยวคุณก็ได้เล่นทั้งวัน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็เล่นคนเดียวได้
เกิน
ผมเตรียมเปลี่ยนเราตัวเราช่วย เดี๋ยวออกกระไดละ
เอาเลย เข้ามา
ไม่รู้แล้วมันอยากเล่นชาจีเขาเสกจังเลย มีอนาคตไหม
สี่ สี่เก้าบาทไม่น่ามีนะเอ้ยมันมันพอเล่นได้อยู่อะ
โดนเกียร์เตะเดี๋ยวโดนลิงก์อันนี้ก็ตายแล้วมั้ง โดนลิงล็อกฆ่าตัวเล่นอะไรไม่ได้
แต่จริงมันก็ไม่ได้เพราะว่าตัวจะซื้อกล่องสี่สิบเก้าบาทมาให้ดูแล้ว เคยเห็นปะได้ชนะ ทำแต่กี่สองอะ แต่ว่ามันทำยากมากเพราะว่าการมันต้องขึ้นเขาก็เลยถอดใจไม่ซื้อมาละแพงห้าสิบเก้าบาท
คือซื้อแค่สี่สิบเก้าบาทก็ใช้ได้เลยเหรอ
ห้าสิบเก้าบาทใช่เพราะว่าสี่สิบเก้าบาทไม่รู้มันทำไมมันมันมันออกมันรีออกมาให้เฉยเลย
รีอะไรมาให้อะ
รีตัวตัวคอมโบมาให้อ่ะ
ตัวอะไร
ครบเลย ไม่เอา อีข้างดีกว่า เอาเลย
ผมไม่โหดจริง
ตอนแรกว่าจะซื้อมาทำคลิปแหละแต่ว่า
ไว้
เสียดายตังค์
ขอ มีใครบ้าง อันนี้แหละเอา
ห้าหกสิบบาทนี่กินข้าวได้จานสองจานเลยนะ
โจทย์อะไรด้วยโจทย์สไตล์ด้วย
อืมโหดเกิน ตอนคุณลงมาผมก็กดเทคได้ดิใช่ป่ะ
อืมก็ถึงได้
อืมโหดเกินเจอสองไปเลย
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว ทำได้เหรอ
ได้
มันห้ามไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาจะตัวเริ่มไม่ใช่เหรอ
อ๋อตัวเริ่มใช่ใช่ใช่
ตัวเริ่มไม่ได้บอก
จริงๆด้วยเออว่ะ
<laughs> แข็งแกร่ง
ลืมไปแล้ว
อืม
ก็ สองพัน
อืมจัดไป
อืมเห็นแล้ว
สีกางเกงนี่มันแสบจริง
วัดไง ชื่อให้ตี สี่แวน
ๆครับผม ได้ครับ
นะครับ มันจะบวกเป็น สี่สิบเอ็ด
นี่คืออะไร
ไม่รู้
กองมั้ง
ใช่ มันจับเองก็ลืมเองสิบเอ็ดตีไป สี่
พีจี
เรียบสองแล้ว ธนาคาร มันนับยูนิตป่ะที่ตีอ่ะ
หืม
มันนับยูนิตที่ตีใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่ไม่นับตัวเอง
จะตีไหมล่ะ
นับตัวเองไหม
จะตีไหม
ที่
อ่ะปล่อยเลย
อืม
ตีมา
อดัมไม่ใช่ เตรียมตัวตาย
ตายแล้วไม่ตายเดียวเดียวกลัวอะไร หนึ่งสองสาม
ดำเดียวแต่มือได้ไม่ได้
อืม สามใบ กินก่อนกัน ผมไม่อยากเคาน์เตอร์บาร์ตอนนี้ผมเสี่ยงเกิน เคาน์เตอร์บาร์ ยิงทิ้ง อืม ตัวอะไรไหนแดมได้
ใส่ใส่มาทำไมอะฟูไลใส่มาทำอะไร
ไม่เอาเดี๋ยวฮะ
ใส่ฟูไลฟูไลมาทำอะไร
เพราะเรียนนี้มันมาเหลือคู่เดียวแล้วเวลาสมมติว่าเรียนนี้เสร็จปุ๊บแล้วเขาไม่มีเรียนให้ชี้ให้ก็คือเรียนไม่ได้เลย
อ่า
มันมีแค่นี้แต่ว่ามันก็ไม่พอก็เลยใส่โฟไลมาด้วย
ก็เนี่ยเอามูหลอดด้วยใช่ปะไฟสอง
อืมเผื่อเล่นมูจินหลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แทนอะไรอ่ะ
ฮะใส่แทนอาซันคิ
ใส่แทนอะไร ใส่ ไอคิดตัวไหนตัวเนี้ย
บัสหนึ่งโซนหนึ่งจั่วบวกสองพัน
อ๋อถ้ามันกินไข่ไม่ใช่เหรอ
เออกินไข่อันนี้สันคิเอ้า
ไม่นี่ฟูไล
เอ้า แล้วกินไข่คือใคร
กินไข่คือเกียร์สองบ้านหนึ่งจั่ว
อะกินไข่ก็กินไข่แหละ แล้วซันคิอ่ะ
ชื่อหน่วยสันคี
โอ้ยตาย
สันคีไงสันคี
ใช่
แล้วไอเนี่ยไอที่บอกว่าลงมาแล้วชี้สิบเอ็ดสิบเอ็ด ใส่ปะ ไอตัวที่บอกว่าลงมาชี้สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ลงมาสิบเอ็ดสิบเอ็ดไม่ได้ใส่
เหรอมันเก่งเหรอ
ไม่รู้อะ ตามนั่นแหละตาม
แล้วฟูไลใส่กี่ใบอะ
ฮะ
ใส่ฟูไลกี่ใบ
อะไรใส่ร้อยใบครับ
โกครับเขาเขาใส่ฟูไลเขาใส่ตัวแล้ว
อะไรคือไข่อันนี้ใช่ไหม
อืม
ใส่สามไป รอเด็กไฟแล้วกัน
จะทำอีกเหรอ
ทำทำทำ
อ๋อแก้ไม่ลิสใช่ปะ
แบริสใช่ เพราะว่ามันมีแบริสไงก็ทำอยู่แล้ว
มิสติก แต่เกียร์ไม่ทำนะเกียร์ขายไปแล้ว
อืม มันจะตัดไปดีนะเพราะเกียร์มันนิดเดียวอ่ะก็ใส่เป็นม้าแล้วก็ใส่เป็นอันนี้แทน
เท่าไหร่
เอ่อสิบหก เอ่อ สองรอบยี่สิบหกยี่ห้าไปยี่ห้าเป็นอ่ามันมันบวกนี่นะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดใบ บวกหมื่นอ่ะตีสิบเก้า
เจมสองอยู่เหรอ
เออว่ะ เออใช่ อืมมันตีไปเลย
เมากาแล้วตรงนี้
เออผมลืมนึกว่าบวกพลังเอา
พีจี อุ้ยห้าพันสามตัวนะ
ยี่สิบ สิบเก้าเดี๋ยวก่อนดิขอตัวบาก่อน
อ่าอ่าอ่าจริง เช็คไปเลยก็ได้ ทำไมสิบเก้า
เก้าพันนี่หว่า
เอ้า ตีไม่เข้า
เออมันก็ตีไม่เข้าสิอ่ะไม่เป็นไร
ผมก็ว่าอยู่สิบเก้าก็งง แล้วปล่อยเข้าเลยนะ เมาคู่ด้วย
เมาคู่เฉย ลองเมาคู่ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแวน
ยี่สิบเอ็ดใช่
เมื่อกี่ใบ
มือเจ็ด
เยอะจังเลย
มาเลย
โซบัสหนึ่ง จุดหนึ่ง คอมือมาซะ
ไม่คอได้ไหมอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
หกใบ
โปรเทคได้ไหม
ไม่คอนี้เดี๋ยว คอนี้เดี๋ยว
โปรเทคใบนี้ได้ไหม
กด ได้สิ
ได้ใช่ไหม
เมื่อกี่ใบล่ะ
ห้าใบ
โอเค
จนหนึ่งวิ่งกลับ บวกสามพันนี่จั่วเทพซะด้วย จั่วสไตล์เลย มาจั่วตายหลายรอบแล้ว เก่งใช่ไหมล่ะ กดไป ที่ให้
อืม
ตีข้าง ลงมือน้อยกว่าสามพัน
อืม
ตัวหนึ่ง เย็นนี้นะวันหนึ่ง เอามือสองใบ สองตีเลยเล่นผิดด้วยเมื่อกี้ ตีตี บัตรหนีว่าหนึ่ง ยก ใบนี้ไปสองพันไปที่มือ เมื่อกี้เล่นผิดด้วย
หมื่นห้า
อืม ภาษาตี อีก
เดี๋ยว อย่างนี้กัน
มือหนึ่งใบ
ใบเดียว อืม
สองสอง ข้อฮิวเหรออ๋อ ใจหมดโอ้ข้าง สิบสอง ไม่เบาจัง
อืมไม่มี สกิล
อ่า ที่มีด้วย
เข้ามา
อ่าฮะ
คิดมีฟรียังเนี่ย
ที่พลังอีกที่หนึ่ง
โอ้ย
อืม
ตาย